สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะในเดือนสิงหาคม เงินผู้สูงอายุจะเข้าบัญชีในวันไหนกรมบัญชีกลางจะโอนเงินในวันไหนมาดูกันนะคะค่ะสำหรับในส่วนของเดือนสิงหาคมนะคะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังรับตามขั้นบันไดเหมือนเดิมนะจ๊ะค่ะช่วงอายุ 60-69 ปี 600 บาท 70-79 ปี 700 บาท 80-89 ปี 800 บาท 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาทนะคะเดือนสิงหาคมกรมบัญชีกลางจะโอนเงินในวันพุธที่ 10 สิงหาคม 2565 ค่ะกรณีการโอนเงินของกรมบัญชีกลางนะคะจะโอนทุกวันที่ 10 ของเดือน หากวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะโอนในก่อนวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นั้นๆแต่ถ้าวันที่ 10 ไม่ได้ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ตามวันเลยนะจ๊ะ ค่ะเพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคม 2565 กรมบัญชีกลางก็จะโอนในวันพุธที่ 10 สิงหาคม 2565 สำหรับเงินเพิ่มพิเศษเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มของผู้สูงอายุนะคะที่ได้ตามช่วงอายุนะคะที่ได้ตามช่วงอายุก็คือ 60-69 ปีค่ะก็เงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม100 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปีเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม150 บาทต่อเดือนช่วงอายุ 80-89 ปีเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม200 บาทต่อเดือนและช่วงอายุ 90 ปีขึ้นไปเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม250 บาทต่อเดือนโอนกันไปแล้วในงวดที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2565 4 เดือนย้อนหลังตั้งแต่เมษายนจนถึงเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมจะโอนในวันที่ 19 สิงหาคม 2565 เป็นของเดือนสิงหาคมนะจ๊ะค่ะและก็ปิดท้ายด้วยเดือนกันยายนก็จะโอนในวันที่ 19 กันยายน 2565 ค่ะก็มาบอกกล่าวเล่าแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับผู้สูงอายุเราได้รับทราบกันนะคะสำหรับท่านใดที่ยังสงสัยค่ะก็ ส่งคำถามผ่านคอมเมนต์มาได้เลยนะคะผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนค่ะพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ